ก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการตัดแปลงนะครับ ชั้นข้อมูลแปลงที่ดินนะครับ เมื่อเราจะทำการตัดแปลงนะครับ ก็ให้เปิดโปรแกรมเสริมขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเลือกชั้นข้อมูลแปลงที่ดินนะครับ แล้วก็เลือกข้อมูลมาตรา4นะครับ โดยเครื่องมือที่เราจะใช้ก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า แบ่งแปลงปกติตัวนี้นะครับ ก็จากนั้นพอเราเจอแปลงที่เราต้องการจะแบ่งแปลงแล้วนะครับ วิธีการตัดก็คือเวลาเราจะตัดนะครับ เรา ต้องทำการคลิกซ้ายนอกเส้น ขอบเขตแปลงนะครับ แล้วค่อยลากเส้นผ่าน ตัวขอบเขตออกไปก่อนนะครับ ถึงจะทำการตัดได้นะครับ อย่างเช่น ผมต้องการจะตัดตามแนวนี้นะครับ ผมจะคลิกซ้ายข้างนอกตรงนี้ก่อน1ครั้งนะครับ จากนั้นก็เล็งนะครับ แล้วก็มาคลิกซ้ายข้างนอกตรงนี้อีก1ครั้งนะครับ แล้วค่อยคลิกขวานะครับ มันถึงจะทำการตัดได้สำเร็จนะครับ หรือว่าเราคลิกตรงเส้นตรงนี้นะครับ มันจะมีบางครั้งที่ อาจจะทำการตัดไม่สำเร็จนะครับ ก็ กดใช้เครื่องมือนะครับ คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็ เล็งนะครับ เล็งว่าอยากได้ตัดตามแนวไหนนะครับ พอได้แนวที่ต้องการแล้วก็ลากให้มันเลยเส้นขอบมานะครับ นั้นก็คลิกซ้าย1ครั้ง แล้วก็คลิกขวานะครับ จะเป็นการตัดแปลงนะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผม อยากตัดตามแนวนี้นะครับ ก็คลิกซ้ายข้างนอกก่อนนะครับ แล้วก็เล็ง จากนั้นก็ ลากให้มันเลยเส้นขอบนะครับ คลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวานะครับ ก็จะเป็นการตัด พอได้ผลลัพธ์ที่โอเคแล้ว เราก็กดปุ่มเซฟเหมือนเดิมครับ